ชอบปะล่ะ หาน้อง ฮะ ทำไมนะ น้องอยากหา เอ้ย แดกน้องไม่ได้ค่ะ ปลาบ่นอะไรวะ อะไรวะ ก็เต่าไง เต่า เต่า ของก็ว้าวอีกแยะ สวัสดีน้องยัง สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ เร็วๆ น้องใหม่ น้องใหม่ แตงกวามีเพื่อนอะ ดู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 เขาทำ ดูเขาทำ อันนี้ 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 เดินเดินเดิน อัดอัด สวัสดี ฮะ ดูอีทอง อีทองเขาก็จะว้าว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 อยู่นั่นน่ะ ดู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  แน่แน่เอ๋ อุ้ย ทอง ทองไม่ชอบมาคุยอะไรกว่า เขาอยู่กรงติดกัน อะไรนะ อะไรนะ